ขอลองชิมนี้ก่อนเพราะว่านี่เพิ่งจะกินแบบจริงๆจังๆครั้งแรกนะมันเป็นสตรอเบอรี่หนึบของร้าน Queen Beans นะครับผมที่ถ่าย locate ไว้แล้วในงานนะฮะ กลิ่นหอมมาก แป๊บนึงนะสตรอเบอรี่แท้ๆนะฮะผลออกมานะนี่ลูกแบบว่าโหย น่าอีน่ะแล้วก็แบบ เนี่ย มันก็ feel คล้ายๆเหมือนมันหนึบอะแหละนะอันเนี้ยนี่ เป็นผลสดเลยนะ เปรี้ยวหวานกำลังพอดีนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่เนี่ย โห มีความนุ่มแบบ chewy มากนะคะไม่เป็นไตนะนี่ เป็นไตที่ว่าเนี่ยคือแบบว่าเป็นสีขาวๆนะคะอยู่แกนกลางเนี่ยนะฮะ อันนี้ไม่รับประทานนะคะถ้าเป็นแบบว่าแบบที่พูดถึงเมื่อกี้นี้นะ เก็บไปกิน อันเนี้ย300กรัมราคา230อันนี้100กรัม60บาทอ่ะ ขอลองกระเจี๊ยบก่อนเลยนะฮะนี่โหแล้วเป็น ใหญ่มาก แอบสังเกตเห็นไหมกีวีสีทองนะฮะเหมือนไอ้ unboxing EP 3 เลยนะฮะ กลิ่นเหม็นหืนไม่มีเลยแล้วก็ เขาทอดมาแบบ มันพอดีเลยอ่ะ ขอย้ำนะคะว่านี่คือแบบถุง300กรัมนะฮะ ไม่เล็กนะฮะนี่ หมดเท่าไหร่นะ โอ้โหดูเหมือนว่าเห็ดร้านนี้คือมาแบบเขาให้เยอะอยู่นะถุงเนี้ย น่าจะมาสักได้แบบว่า5 ดอกขึ้นอ่ะ แต่ว่าดอกนี้ไม่ค่อยไม่มีก้านเนาะ ไม่ว่าจะกินผักกรอบร้านไหนเห็ดมันคืออันดับหนึ่งสำหรับฉันอยู่แล้ว อันนี้บ้าง บี ไม่แข็งเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วกินกระเจี๊ยบปิดท้ายเลยแล้วกันนะฮะสิ่งที่เหลือนี่ยังไม่คุยนะฮะเดี๋ยวไปกินที่บ้านเนาะ โอ้โห พิกัดอยู่หน้าซองนี้เลยนะ ไปแล้ว